สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่วัยรุ่นเคลียร์ใจค่ะ รายการที่จะมาเป็นเพื่อนคุย ช่วยเคลียร์ทุกปมคาใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องงาน ความรักหรือว่าเอ่อการตามหาตัวเอง พวกเราจะใช้มุมมองจิตวิทยาง่าย ๆ มาช่วยให้ใจฟูขึ้นนะคะ วันนี้อยู่กับมีนา
และผมมาวินครับ
วันนี้เรื่องที่เราจะมาเคลียร์กันก็ถือเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับน้องๆมปลายหลายคนเลยค่ะ
ครับผม
นั่นคือการเตรียมตัวสมัครเข้าคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้เองค่ะ
โอ้โห หัวข้อเข้มข้นเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือการเลือกคณะ การสอบเข้าโดยเฉพาะสายหมอเนี่ย มันเหมือนเป็นภารกิจใหญ่เลยนะ แบบว่าแบกความหวังความกดดันไว้เยอะเหมือนกัน
อืม จริงค่ะ
การมาทำความเข้าใจเกณฑ์ต่างๆ ให้ชัดเจนวันนี้ ก็เหมือนการเคลียร์ใจด่านแรก ให้เราเห็นภาพชัดขึ้น ลดความกังวลลงได้บ้าง พร้อมจะลุยกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ งั้นเรามาค่อยๆ เคลียร์กันไปทีละเปลาะเลยเนาะ เริ่มจากภาพรวมก่อนละกันค่ะ อ้างอิงตามประกาศล่าสุดของมขนะคะ ปี หกเก้า นี้ คณะแพทย์มขเนี่ยเขารับนักศึกษาใหม่ผ่าน สาม รอบหลักๆ ค่ะ
ครับ ภาพรวมตัวเลขการรับนี้ก็ไม่น้อยเลยนะครับ รอบแรก Portfolio สำหรับน้อง ๆ ที่แบบมีผลงานโดดเด่นจริง ๆ ก็รับรวมถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก คนเลย
เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ แบ่งเป็นโครงการ MDX อันนี้สำหรับนักเรียนทั่วประเทศ กับ MD02 สำหรับน้อง ๆ ในภาคอีสาน
อือฮึส่วนรอบที่ สอง โควตาอันนี้เน้นนักเรียนในพื้นที่ภาคอีสานเป็นหลักเลย รับเยอะสุดเลยค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน
โอ้โห มีทั้งโควตาพื้นที่ทั่วไป โครงการผลิตแพทย์เพื่อชนบท หรือ CPIRD ที่เรียกกันสั้นๆ เนาะ แล้วก็มีโครงการ Inclusive ด้วยค่ะ อันนี้จะช่วยเรื่องลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
ครับ น่าสนใจมาก แล้วก็มีรอบสุดท้ายรอบ สาม Admission
ใช่ ใช่ครับ อันนี้ผ่านระบบกลางของกสพท หรือกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศ รับอีก ยี่สิบ คนครับ
อืม
แต่ว่าต้องย้ำเตือนกันนิดนึงนะครับว่าพวกตัวเลขหรือรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอเลยนะ
ใช่ค่ะ ต้องคอยตามข่าว
ต้องคอยเช็คข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์ admissions dot kku แล้วก็ของคณะแพทย์โดยตรงเลย acadmd dot kku dot ac dot th อันนี้จะชัวร์ที่สุดครับ
โอเคค่ะ ก่อนจะไปดูเรื่องคะแนนสอบที่แบบอาจจะชวนปวดหัวนิดหน่อย มาเคลียร์ด่านสำคัญมากๆก่อนเลยคือ คุณสมบัติพื้นฐานที่ทุกคนต้องมีค่ะ
ครับผม
หลักๆเลยก็คือต้องมีสัญชาติไทยกำลังเรียนอยู่ชั้นม หก หรือเทียบเท่าในปีการศึกษานั้นๆนะคะ แต่ เอ่อขีดเส้นใต้ไว้เลยว่า เขาไม่รับวุฒิ จี อี ดี หรือ ไอ จี ซี เอส อี นะคะ
อ๋อ อันนี้ชัดเจน
ค่ะ แล้วก็สุขภาพต้องแข็งแรงทั้งกายและใจ ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเรียนแล้วก็การทำงานในอนาคตด้วย
เรื่องสุขภาพนี่สำคัญจริง ๆ ครับ เพราะว่าการเรียนหมอมันหนักมากนะ ทั้งร่างกายจิตใจเลย ในประกาศเขาก็จะระบุภาวะที่ไม่ผ่านเกณฑ์ไว้ค่อนข้างละเอียดเหมือนกัน
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่นปัญหาทางจิตเวชที่อาจจะรุนแรง หรือข้อจำกัดทางร่างกาย การมองเห็น การได้ยินที่อาจจะส่งผลต่อการเรียนปฏิบัติ หรือการดูแลคนไข้จริงๆอะนะครับ คือการรู้จักตัวเองเข้าใจข้อจำกัดตัวเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการเคลียร์ใจเหมือนกันนะผมว่า
จริงค่ะ สำคัญมากเลย ทีนี้มาเจอรอบแรกกัน Portfolio โอกาสออมของคนมีของสะสมมาตลอดมปลาย
ครับผม
มี สอง โครงการหลักๆ คือ MDX รับ สี่สิบสี่ คนจากทั่วประเทศเลย แล้วก็ MD02 รับ เก้าสิบสอง คน อันนี้เน้นเด็กอีสานค่ะ
อืม
แต่ว่าเลือกสมัครได้แค่โครงการเดียวนะคะ ต้องตัดสินใจดี
ครับผม แล้วใน MDX กับ MD02 เนี่ยเขายังมีทางเลือกพิเศษ เป็นหลักสูตร สอง ปริญญาควบด้วยนะ
ๆ อ๋อ ใช่ใช่
คือเรียนหมอไปด้วย แล้วก็เรียนต่อปโทด้านบริหารโรงพยาบาล เอ็ม เอช เอ หรือวิทยาการข้อมูลสุขภาพ เอ็ม ดี เอช ไปพร้อมกันเลย
โอ้โห น่าสนใจ
แต่ต้องดูเงื่อนไขดีๆนะครับ เพราะว่าเป็นโครงการพิเศษก็จะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมประมาณ สามแสน บาทต่อปี แล้วก็ต้องผ่านการอบรมเฉพาะทางก่อนสมัครด้วย
โอ้โห รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ต้องศึกษาดีๆ เลยค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องคะแนนที่ใช้ในรอบ Portfolio กันบ้างสำหรับ MDX ที่รับทั่วประเทศนะคะ สัดส่วนคือภาษาอังกฤษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับ
ใช้คะแนน TOEFL หรือ ไอ เอลส์ ค่ะ โดยเขาแบ่งช่วงคะแนนเป็น สี่ ระดับเลย ยิ่งคะแนนสูงค่าน้ำหนักยิ่งเยอะ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ คือคะแนนอังกฤษมีผลเยอะเลย
ใช่ค่ะ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มาจากคะแนนด้านวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์ หรือ Biomedical Science ซึ่งรวมคะแนนจากข้อสอบ TBAT แล้วก็ CU-AAT ค่ะ
ครับ สัดส่วนเป็นยังไงบ้างครับ
เขาให้น้ำหนักฟิสิกส์ สิบเปอร์เซ็นต์เคมี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ชีวะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คณิตศาสตร์ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ส่วน Verbal อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืมชีวะเยอะสุดเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ส่วน Portfolio ก็ต้องจัดทำตามรูปแบบไม่เกิน ยี่สิบ หน้า มี หก ส่วนหลักๆ ค่ะ
ครับ ส่วนโครงการ MD02 ที่เน้นน้องๆ ภาคอีสาน ภาษาอังกฤษ สามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่ใช้คะแนน เค อี พี ที ที่มขจัดสอบเอง
อ๋อ คนละตัวกัน
ใช่ครับ ต้องผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์ แต่ใช้คะแนน NETSAT ที่สอบโดยมขเช่นกัน
อ๋อ ใช้ NETSAT
ครับ สัดส่วนก็จะเป็นภาษาไทย สี่เปอร์เซ็นต์อังกฤษ สามเปอร์เซ็นต์คณิต สิบเปอร์เซ็นต์เคมี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ชีวะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ฟิสิกส์ สิบเปอร์เซ็นต์
ชีวะเยอะเหมือนกันเลย
ใช่ครับ Portfolio ก็เหมือนกัน ไม่เกิน ยี่สิบ หน้า หก ส่วนหลักครับ ดูแล้วนี่แต่ละโครงการก็ใช้คะแนนคนละชนิดเลยนะ ต้องวางแผนเตรียมตัวสอบให้ถูกทางเลยนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ ต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเองที่สุดเลย ต่อกันที่รอบ สอง นะคะ โควต้าโอกาสสำคัญของเด็กอีสาน
ครับผม
มีโครงการโควต้าพื้นที่ รหัส ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง รับ ยี่สิบ คนสำหรับน้องๆม หก ในโรงเรียน ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสานตามที่เขากำหนดค่ะ
ครับ แล้วก็มีโครงการ CPIRD กับ Inclusive รับรวมกันอีกตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนแน่
เยอะมาก
สองโครงการนี้มีเงื่อนไขเรื่องภูมิลำเนา แล้วก็โรงเรียนที่เรียนมปลายต้องอยู่ใน สิบสอง จังหวัดที่ระบุไว้ แล้วก็มีทะเบียนบ้านต่อเนื่องอย่างน้อย ห้า ปีทั้งของผู้สมัครแล้วก็ผู้ปกครองเลยนะสำหรับ CPIRD
อือหือ เข้มงวดเหมือนกันนะ
หรือว่าต้องอยู่นอกเขตอำเภอเมืองใน สิบสอง จังหวัดนั้น ห้า ปีสำหรับ Inclusive อันนี้มีข้อยกเว้นบางอำเภอในบึงกาฬกับหนองบัวลำพู
ค่ะ
จุดสำคัญมาก ๆ เลยคือต้องทำสัญญาผูกมัด เพื่อกลับไปใช้ทุนทำงานเป็นหมอในจังหวัดภูมิลำเนาที่เลือกไว้นะครับ
ใช่ อันนี้เป็นการตัดสินใจใหญ่มาก ต้องเคลียร์ใจกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวให้ดีเลยค่ะ
ครับผมสำหรับเกณฑ์คะแนนรอบ สอง นี้แหละครับ
รอบสองนี้ใช้คะแนน NETSAT ล้วนๆเลยค่ะ สัดส่วนคือภาษาไทย สิบเปอร์เซ็นต์อังกฤษ สิบเปอร์เซ็นต์คณิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์เคมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ชีวะ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฟิสิกส์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ชีวะ สามสิบเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว
ใช่ค่ะ ชีวะนี่สำคัญมากจริงๆ แต่มีกำแพงด่านสำคัญคือ คะแนนแต่ละวิชาเนี่ยต้องได้ไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ๋อ มีขั้นต่ำรายวิชาด้วย
ใช่ค่ะ แล้วคะแนนรวมทุกวิชาก็ต้องไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ
โอ้โห ก็คือต้องทำได้ดีทุกวิชาจริง ๆ อ่ะ พลาดวิชาเดียวอาจจะหลุดเลย
ใช่เลยค่ะ ต้องวางแผนดีๆเลยนะคะ
ครับผม ส่วนรอบสุดท้ายรอบ สาม Admission อันนี้รับ ยี่สิบ คน ผ่านระบบกสพท อันนี้ก็เป็นสนามใหญ่ระดับประเทศเลย ใช้เกณฑ์กลางของกสพท เลยครับ
ค่ะ
ซึ่งรายละเอียดก็จะซับซ้อนไปอีกแบบหนึ่ง ต้องไปติดตามประกาศจากกสพท โดยตรงเลยครับผม
นอกจากเรื่องคะแนนสอบต่างๆ แล้วนะคะ ยังมีอีกสองอย่างที่สำคัญมากๆเลย แล้วก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม
ครับ มีอะไรบ้างครับ
คือการสอบสัมภาษณ์ค่ะ ซึ่งคณะแพทย์มขเนี่ยอาจจะใช้รูปแบบ เอ็ม เอ็ม ไอ หรือ Multiple Mini Interview ที่เขาไม่ได้ดูแค่ความรู้วิชาการอย่างเดียวแล้วนะ
อ๋อ แบบวัดทัศนคติ วัด อี คิว อะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ดูทัศนคติ การสื่อสาร การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วย แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ คือ การตรวจสุขภาพ อันนี้ต้องผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนดจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็น้องๆที่เลือกโครงการ CPIRD หรือ Inclusive เนี่ย ต้องศึกษาเรื่องสัญญาใช้ทุนให้ละเอียดเลยนะ
ค่ะสำคัญมาก
ส่วนกำหนดการต่างๆ ทั้งวันสมัคร วันจ่ายเงิน วันสอบ วันประกาศผล วันยืนยันสิทธิ์ในระบบ TCAS หรือระบบของกสพท อันนี้สำคัญมาก ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ ตั้ง reminder ไว้เลยทุกขั้นตอนนะครับ
จริงค่ะ
การจัดการตารางเวลา deadline พวกนี้มันก็ช่วยลดความเครียดความวุ่นวายในใจได้เยอะเลยนะครับ เอ่อขอแทรกนิดนึงนะ ถ้าการเคลียร์ใจเรื่องเรียนต่อแบบนี้มันใช่ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ แค่กดไลค์ กดติดตามวัยรุ่นเคลียร์ใจไว้ ก็ถือเป็นพลังใจให้พวกเราได้มาก ๆ แล้วครับ จะได้มีแรงหาข้อมูลดีๆ มาช่วยเคลียร์ใจให้ทุกคนฟังกันต่อนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับผม
ค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้หวังว่าข้อมูลที่เราเอามาเคลียร์กันวันนี้ จะช่วยให้หลายคนใจโล่งขึ้นเนาะเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้น ลดความกังวลในการเตรียมตัวไปได้บ้างนะคะ
ใช่ครับ พอใจเราโล่งมีสติ เราก็จะวางแผนได้ดีขึ้น ถ้าชอบใจที่พวกเราช่วยเคลียร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องทางของเราไว้
ค่ะ
แล้วก็อาจจะแชร์ต่อไปให้เพื่อนๆที่กำลังเอ่อหัวหมุนกับเรื่องนี้อยู่ก็ได้นะครับ แบ่งปันข้อมูลดีๆให้กัน
ตอนหน้าวัยรุ่นเคลียร์ใจจะหยิบเรื่องอะไรมาคุยกันอีก ต้องรอติดตามนะคะ รับรองว่าคาดเดาไม่ได้เหมือนเดิม
หรือถ้ามีเรื่องไหนที่อยากให้เราช่วยเคลียร์เป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ พวกเราอ่านทุกข้อความเลยครับผม
สำหรับวันนี้พวกเราต้องไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ตอนหน้ากับรายการ
วัยรุ่นเคลียร์ใจครับ
วัยรุ่นเคลียร์ใจค่ะ